สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์พบพี่น้องของเรางวดสิบหกตุลาครับตามสัญญาพี่น้องครับ ผมลงสองตัวแข่นๆให้พี่น้องแล้วครับ โดยใช้เลข ชนเด่นบนสามสูตรวางสูตรละ 3ตัว วางสูตรละสี่ตัวมีอยู่ด้วยกันสามสูตรเมื่อตัดออกมาเราได้ตัวยืนคือเจ็ดกับแปดเมื่อมาวางเจ็ดกับแปดรูดที่เจ็ดกับแปดแล้ว ตัวเลขที่คัดออกมามันเหลือแค่สี่หาง สี่หางนี้เราคาดการมันเฉยๆแต่ตัวจริงมันเยอะเพราะฉะนั้นผมจะเอาชุด ตัดเด่นบนสองสูตรที่จะมาตัดให้แข่นแข่นอีก ก็คือชุดนี้ครับ อ่ะเรายืนเจ็ดกับแปดแล้วทีนี้เราจะใช้สูตรนี้มาเป็นตัวตัดพี่น้องครับ จากนั้นจะจับคู่ชนเลยไม่หลายตัวครับทีนี้ อ่ะแนวนี้ไม่ใช่สไตล์ของลุงทัศน์ต้องมาแนวนี้เอามาชนชุดนี้ เด็ด มามาฟังคำเตือนเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับ มาครับเรายืนที่เจ็ดกับแปดไว้ในใจและผมยกออกมาไว้ก่อนไว้รอชุดนี้ ที่ผมจะเอามาตัดพี่น้องครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีเหมือนกัน อ่ะผมจะพาพี่น้องคำนวณจากงวดวันที่สิบหกสิงหาทุกสูตรนะ นอกจากจะสูตรไหนเป็นสูตรระยะสั้นผมจะบอกว่าเป็นสูตรระยะสั้น แต่มาตรฐานของผมจะอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดในนี้ รวมกับงวดใช้จริง มาอย่างงวดนี้หนึ่งสิงหาผมพาพี่น้องคำนวณมาดูสูตรที่หนึ่งครับ ผมไม่ใช้ร้อยสิบหน่วยบน บวกรหัสศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า จะวางไว้สี่ตัว เหมือนกับสูตรก่อนหน้านี้สูตรพี่อันนี้สูตรน้อง สูตรพี่ใช้สามสูตรตัดสูตรนี้ใช้สองสูตรตัด เพื่อจะเอาไปตัดกับสูตรสูตรที่เราตัดกันไว้แล้ว มาครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสามบวกสองเป็นสิบห้า ห้าบวกศูนย์เราจะได้ห้าครับสูตรแรกตัวแรกคือได้ห้าบวกหนึ่งได้หก บวกอีกหนึ่งได้เจ็ด บวกอีกห้าได้สิบสอง ห้า หก เจ็ด สอง อ่าพี่น้องครับผมขยับ โทรศัพท์ลงหาสมุดลงมาอีกแล้วครับน่าจะโอเคไหม เข้ามาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ตัวหนังสือเป็นยังไงทีนี้ โตขึ้นกว่าเก่าไหมตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าไหม มาครับมาดูสูตรที่สองที่ลุงทัศน์จะใช้ตัดครับผมไม่ใช้หลักสิบล่างก็คือห้าตัวนี้ครับ ห้าไปบวกศูนย์เราจะได้ห้า บวกสามเราจะได้แปด บวกหกได้สิบสี่ บวกหกได้ยี่สิบ ใช้สองสูตรนี้ตัดกันครับ สูตรนี้ได้ห้าหกเจ็ดสอง สูตรนี้ได้ห้าแปดสี่ศูนย์ตัดกันยังไงครับ ได้ห้าตัวเดียว สูตรนี้ถ้าได้ตัวเดียวแบบนี้สามารถรูดได้เลยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าสูตรที่ลุงทัศน์ลงให้ดูผมจะเน้นที่สิบกับหน่วยเป็นหลัก จะเดินร้อยน้อยมากไม่ใช่ว่าไม่เดินนะพี่น้องนะมีเดินนะ แต่ผมจะบังคับให้มันเดินน้อยที่สุดถึงจะนำมาใช้ เพราะกรณีที่เราจะรูดสมมุติว่าได้ห้าอย่างเงี้ยผมจะให้รูดห้า รูดบวกไอ้รูดบวกวิ่งแบบนี้อ่ะ คือห้า ถ้าไปหลักร้อยแล้วมันจะไม่ถูก เพราะฉะนั้นผมจะเน้นตัวที่มันอยู่ในสิบกับหน่วยเท่านั้นเราคำนวณจากหนึ่งสิงหาใช้สิบหกสิงหาพี่น้องครับออกเก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า ห้ามาในหลักหน่วยนะ วิ่งห้ารูดห้าเข้าครับแต่ใช้สิบ เก้าตัว สูตรนี้มา 2 ตัว สูตรนี้มา 2 ตัวแต่ร้อยกับสิบ ร้อยกับหน่วยครับขออภัยสูตรนี้สิบกับหน่วย ถ้าหกตัววินมาสามตัวโต๊ดเลย สามตัวโต๊ดได้อยู่ โอ้ยมันหกมันแปดตัวเนาะขออภัยครับมันแปดตัวพี่น้องครับมันแปดตัวมันไม่ใช่หก มาครับมาดูงวดต่อไปครับงวดนี้เราได้วิ่งห้ารูดห้าเข้าที่หกห้า ต่อมาครับหนึ่ง สิบหกสิงหาใช้หนึ่งกันยานะ เอาสีแดงบวกสีแดงพี่น้องครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า เราได้เก้านะผลบวกเป็นเก้า เก้าไปบวกรหัสศูนย์ก็จะได้เก้า บวกหนึ่งจะได้ศูนย์บวกอีกหนึ่งจะได้หนึ่ง บวกอีกห้าจะได้หก เก้าศูนย์หนึ่งหกครับมาแล้วครับสำหรับสูตรนี้ สองสูตรนี้ถ้าไม่ชนกัน ถ้าตัดแล้วไม่ได้จับชนกันเลย สูตรที่สองให้ใช้หลักสิบล่างก็คือหกตัวนี้ หกบวกศูนย์จะได้หก บวกสามจะได้เก้า บวกหกจะได้ห้า บวกหกอีกครั้งจะได้หนึ่ง มาดูงวดนี้ครับเก้าศูนย์หนึ่งหก มาสามตัวเลยงวดนี้พี่น้องครับ เก้าศูนย์หนึ่งหก เก้าหนึ่งหกชนกันที่ เก้าที่หกที่หนึ่ง วันนี้ตัววิ่งค่อนข้างเยอะมามันไปแบบนั้นแล้วออกเลยครับออกสามห้าหกมาหก มาห้าหก สูตรนี้มาห้ากับหก สูตรนี้มาหกตัวเดียว อ่าอันนี้มา ทีนี้มาสิบกับหน่วยนะห้าหก เมื่อกี้มันมาร้อยกับหน่วย ต่อครับวันนี้มันได้แค่นี้ครับมันตัดกันไม่ได้มาดูงวดต่อไปครับ ผมพาพี่น้องคำนวณหนึ่งกันยาไปใช้สิบหกกันยา บวกเลยครับสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ เราได้สี่ตัวแรกครับใส่สี่ลงไปเลย บวกหนึ่งได้ห้าบวกหนึ่งได้หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สี่ห้าหกหนึ่งครับ สูตรที่สองลุงทัศน์ให้ใช้หลักสิบล่างก็คือสามตัวนี้ เอาสามไปบวกรหัสศูนย์ได้สาม สาม ไปบวกสามได้หก หกไปบวกหกได้สอง สองไปบวกหกอีกครั้งได้แปด อ่ะได้แบบนี้ครับ หาตัวชนก่อนครับอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งเราจะต้องหาตัวชน สี่ห้าหกหนึ่งชนไหนครับชนหกตัวเดียวพี่น้องครับ สี่ห้าหกหนึ่งถ้าแบบนี้ผมจะให้วิ่งบวกรูดไปเลย ถ้ากรณีมันได้หกตัวเดียวแบบนี้ นี่ครับ เราคำนวณจากงวดวันที่หนึ่งกันยาจะมาใช้สิบหกกันยาพี่น้องครับงวดนั้นออกศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก วิ่งหกรูดหกเข้าครับ ออกสี่หกมามาตรวจครับทีนี้ สูตรนี้ มันเลขมันเบิ้ลมันก็มาสองตัวนะถ้าหก หกหลักร้อยกับหกหลักหน่วย สูตรนี้มาสี่กับหกเลยครับมาสิบกับหน่วยว่างเว้นงวดเดียวมาสี่กับหก วันนี้มาห้ากับหก วันนี้มาหกตัวเดียววันนี้มาห้ากับหกโอเคเอากับเขาดิ ถือว่าสูตรเดินต่อครับใช้ได้อ่ะสี่ตัวมาสองตัวก็ถือว่าโอเคครับถูกอีกหนึ่งงวด ต่อไปพี่น้องครับผมพาพี่น้องคำนวณสิบหกกันยาใช้หนึ่งกันยา อ่าแล้วทีนี้ใกล้จะถึงที่เราจะไปชนชุดพี่ละ อันนี้เป็นชุดน้อง บวกเลยพี่น้องครับสี่บวกหกได้สิบ สิบบวกหกได้สิบหกครับ ผลบวกเป็นหก หกไปบวกรหัสศูนย์ก็จะได้หก หกไปบวกหนึ่งได้เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดบวกห้าได้สิบสาม หกเจ็ดแปดสามพี่น้องครับสำหรับสูตรนี้ อีกสูตรที่สองที่ลุงทัศน์ให้ใช้เอามาตัดก็คือใช้หลักสิบล่างคือห้า ห้าไปบวกศูนย์เราก็จะได้ห้า ห้าไปบวกสามเราได้แปดนะ แปดไปบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้สามสิบ ห้าแปดสี่ศูนย์ สูตรนี้ อันดับที่หนึ่งเพื่อที่จะหาตัววิ่งตัวตัดเราต้องตัดก่อนครับ ตัดที่เลขแปดครับชนที่แปดตัวเดียววิ่งบวกรูดก็คือ แปดครับงวดนี้ ลุงทัศน์จะให้วิ่งรูดแปด และจะนำมาวิ่งในงวดวันที่หนึ่งตุลาครับ มาครับ แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปดวิ่งแปดรูดแปดเข้าอ่า เป็นยังไงมั่งครับ ถ้าพี่น้องเอาไปชนชุดพี่ก็คือชุดนี้ ชุดนี้ก็เดินสองตัวตลอดนะ ก็ถือว่าสูตรเดินดีเหมือนกันอ่ะพี่น้องถ้าใครยังไม่เห็น เข้ากลับไปย้อนดูครับชนเด่นบนสามสูตร สูตรนี้ก็สี่ตัวมาสองตัวเกือบตลอดเหมือนกัน เหมือนกับงวดนี้ ผมจะเน้นสูตรที่เป็นแบบนี้มาให้พี่น้องดูครับเพราะเวลาจับชน อย่างน้อยๆมันก็มีโอกาสที่จะถูกแต่ตัวเลขมันหลายตัว พอมันหลายตัวเราจะใช้สองสเต็ปไปชนกัน อ่ะมีสเต็ปที่หนึ่งไปแล้วสเต็ปที่สอง วันนี้ได้วิ่งแปดออกเก้าเจ็ดแปดถูกมาพี่น้องพร้อมหรือยังทีนี้ เรามาลุ้นกันงวดนี้เราจะได้วิ่งตัวเดียวหรือจะได้วิ่งสามตัวแบบนี้ มีงวดนี้ได้สามตัว มาครับต่อเลยนะผมพร้อมแล้วพี่น้องรอฟังรอดูเลย เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ผลบวกเป็นเลขสี่ครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า บวกอีกหนึ่งเป็นหกบวกอีกห้าเป็นสิบเอ็ด มาแล้วครับสี่ห้าหกหนึ่ง พี่น้องอยากเห็นตัวตัดยังมาครับตัวตัดคือเลขเจ็ด เจ็ดไปบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดไปบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกหกได้หก หกไปบวกหกได้สอง มา เจ็ดศูนย์หกสองพี่น้องครับ ตัดเลย ตัดที่เลขหก ผมย้อนขึ้นมาสูตรนี้ครับ สูตรนี้ได้หกเจ็ดแปดสามมาเจ็ดกับแปดสูตรนี้มาตัวเดียวอันนี้ก็มาตัวเดียวสี่หก งวดนี้ก็มาตัวเดียวงวดนี้จะมามีโอกาสมา มีโอกาสมาที่ สองตัวไหม และสูตรนี้จะมาสองตัวได้ไหม อ่ะพี่น้องไปวิเคราะห์เอาเอง มาครับเมื่อมันได้หก อันดับที่หนึ่งผมจะชนก่อนนะถ้าหกมา ผม ตัวนี้รูดหกนะครับวิ่งหกรูดหก วิ่ง บวกรูด ที่หก รูดจะได้อยู่ สิบเก้าประตู ใครอยากรูดนะได้อยู่สิบเก้าประตู ถ้าไม่อยากรูดก็ไปหาชน หาเลขมาชนเอา ถ้าเลขมาชนไม่ถึงสิบเก้าประตูแน่นอนพี่น้องครับ หาเลขเด่นของอาจารย์อื่นของสำนักอื่นลองมาชนของลุงทัศน์ดู เพราะของลุงทัศน์ ไม่เหมือนของใครแน่ครับเพราะเป็นสูตรของผมเอง ไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาเพราะฉะนั้นตัวเลข ผมว่ามันไม่เหมือนของเขาแน่พี่น้องมีโอกาสที่จะ ได้คู่ชุดพี่น้องครับแล้วทีนี้ตัวที่ผมคิดว่า ถ้าหกมามันมีในใจผมคือหลักหน่วยคือศูนย์กับแปดผลจะผมจะชนแค่สองสูตรสองตัวนี้เท่านั้น ผมจะให้ที่หกศูนย์ และหกแปด หกศูนย์หกแปด แล้วทีนี้ถ้าชนแต้ม สามตัวจะเป็นแต้มห้า ถ้าห้าก็จะเป็นเก้าหกศูนย์ถ้าแต้มถ้าตัดด้วยแต้มห้านะ แต้มสามตัวบนของเรางวดนี้ถ้ามันเดินต่อ แต้มห้าใช่ไหมพี่น้องครับผมจำผิดหรือเปล่า ผมขอดูแป๊บหนึ่ง โอ้โหพี่น้องครับถ้ามันชนสูตรนี้เต็มๆเลยนะเนี่ย ถ้าชนเลขสามตัวบน สามตัวบนตรงๆสองหางเนี่ยของเราได้หกศูนย์กับแปดศูนย์เนี่ย เนี่ยได้สี่หกศูนย์ สี่แปดศูนย์เนี่ยตรงของเราเลยนะ ตรงๆเลยเนี่ยหกศูนย์เนี่ย หลักร้อยก็มีสี่ด้วยสูตรนี้ อันนี้ก็มีหกศูนย์ด้วยในนี้ถ้ามันมาสองตัวมีหกกับศูนย์ด้วย สูตรนี้ถ้ามาหกกับสี่ก็จะมาเข้าล็อกสี่หกศูนย์ก็จะมาตรงสูตรนี้เลยเลขสามตัวบนตรงๆสองหางเนี่ยได้สี่หกศูนย์กับสี่แปดศูนย์เนี่ย ถ้าออกมาตัวนี้ระเบิดเลยนะในช่องเรานี่พี่น้องครับ เพราะตัวเลขมันน้อยมาก ถ้าใครคิดซื้อไว้ตัวละห้าบาทเนี่ยโอ้โหถูกมานี่หงายท้องเลยพี่น้องครับเต็มเต็มเลยมาครับผมกำลังจะหาแต้มสามตัวบนมาตัด ได้แต้มห้าผมว่าแต้มห้านะ สูตรนี้ก็เหมือนกันพี่น้องครับเนี่ย มาหกศูนย์กับแปดหกเลยเนี่ย หลักหน่วยได้เก้าศูนย์หก หลักสิบได้หกกับแปด สำหรับสูตรนี้ เอาไปไหนละแต้มสามตัวบน แต้มสองตัวล่าง วิ่งบนตัวเดียว สามตัวบนตัดสองสูตร แต้มสามตัวบนได้แต้มห้าจริงๆพี่น้องครับ แต้มห้ามาถ้าเอาแต้มมาตัดนะ แต้มมาตัดที่จะได้แต้มห้าก็คือเก้าหกห้าไอ้เก้าหกศูนย์ ตัวนี้ได้แต้มสี่แล้วก็เป็นหนึ่งหกแปดนี่จะได้อยู่แบบนี้ครับ แล้วทีนี้ ความสำคัญจะมาอยู่ตรงนี้ครับอันนี้ผมตัดข้างนอกนะไม่ได้เกี่ยวกับสูตรนี้ แล้วเมื่อกี้ชุดพี่ใหญ่ของเราได้เจ็ดกับแปดไว้พี่น้องครับ อ่ะชุดนี้ผมชนชุดข้างนอกต่างหากไม่ได้เกี่ยวกับชุดนั้น เพราะฉะนั้น อยู่ในกรอบนี้ อ่ะ แล้วมาชนชุดพี่ใหญ่ได้เจ็ดกับแปด ชุดพี่ใหญ่ได้ ยืนที่เจ็ดกับแปดไว้ นี่นะครับที่ชนมาก่อนหน้านี้เราได้เจ็ดกับแปดแล้ว แล้วทีนี้เรายืนเจ็ดกับแปด ชุดเล็กของเราได้ชุดใหญ่ ชุดพี่ชุดน้อง ได้หกตัวเดียว ถ้าหกมามันจะไปไหนครับมันก็จะได้แค่หกเจ็ดพี่น้องครับ เราจะได้ที่ หกเจ็ด หกแปด ถ้าเข้าเข้าตัวไหนครับ หลักหน่วยของลุงทัศน์งวดนี้มีศูนย์กับแปดในใจในนี้มันไม่มีศูนย์มันก็มีแค่หกแปดเท่านั้นทีนี้ อ่านี่ หกแปดถ้าหกแปดมามันได้แต้มห้าก็คือเป็นหนึ่งหกแปดมันก็จะมาเข้าในอีหลอบนี้ในชุดนี้มันจะมาไหม อ่ะมันจะมาไหมพี่น้องครับถ้ามันมาในแต้มห้า แต่หลักร้อยบนตัวเดียวของเราได้เลขหกนะพี่น้องนะ ได้เลขหกมันก็จะเป็นหกหกแปด ถ้าเข้าที่แต้มก็จะเป็นหนึ่งหกแปด ถ้าหลักร้อยของเราจะได้หกหกแปดผมเขียนตรงนี้นะ ถ้ามาชนแต้มจะเป็นหนึ่งหกแปด อ่ะพี่น้องชอบตัวไหนก็เอาไปใช้เอา ร้อยบนตัวเดียวของเราได้หกงวดนี้ แต้มสามบนแต้มสามตัวบนแต้มเดียวคือแต้มห้า ชนอยู่แค่นี้แหละพี่น้องครับ อ่ะผมจะใช้หน้าปก ชุด ตัดชุด สองตัวแข่นแข่นนะครับอันนี้จะเป็นตัดชุดสองตัวแข่นแข่น เอ็กซ์ สอง อืมนี่ครับ หกหกแปดและหนึ่งหกแปด อ่ะพี่น้องก็ลองพิจารณาดูครับ ถ้าบางทีเรามั่นใจมากเกินไปมันก็ไม่มาพี่น้องครับบางทีเราคิดว่าตัวไม่ชอบมันกลับมามันจะเป็นซะแบบนี้ อย่างงวดที่ผ่านมาพี่น้องคงเห็นแล้วเนาะเรามั่นใจกันมากมันสุดท้ายมันก็ไม่มา อ่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงพี่น้องครับเพราะฉะนั้นพี่น้องนำไปใช้โปรดให้คิดถึงข้อนี้ครับ เราอยากได้เงินเขาเขาก็อยากได้เงินเรา มันมีอยู่แค่เนี้ยอ่ะ เรา คิดว่าถ้าเรามีข้อมูลพร้อม ถ้าคิดว่าไม่เสียเปรียบเขา ค่อยนำไปใช้ ถ้าข้อมูลเราแน่น อันนี้ไม่มีใครรู้ได้ครับอยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นโอเคไหมครับลุงทัศน์มีหน้าที่หาสูตรมาให้ดูจะเดินไม่เดินลุงทัศน์บอกไม่ได้ คนที่จะบอกได้คือพี่น้องอย่างเดียวโอเคไหมครับมาครับท้ายสุดและสุดท้ายแล้วพี่น้องครับก่อนที่ลุงทัศน์จะจากพี่น้องขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงทัศน์ด้วยดีตลอดมา ขอให้โชคดีครับ ได้อยู่แค่นี้แหละหกเจ็ดหกแปดก็เน้นที่หกแปดนี้แหละ เมื่อเอาชุดน้องมาชนชุดพี่ใหญ่ นี่ ขอให้โชคดีครับวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีครับ